พี่สาวไปไหนครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาเจอเสมียนสาวสวยของบริษัท ตั้งถาวรอีกแล้ว เดี๋ยววันนี้ พี่สาว มากินอยู่พี่ มากินอยู่พี่ มามา <laughs> นี่ครับ วันนี้เราจะบุกโรงครัวของตั้งถาวร
ใช่ไป
ที่นี่เขารับซื้อข้าวเปลือกครับเขาบอก
มีหยังกินนี่
เลี้ยง
ต้มลาบ
เลี้ยงไม่อั้น
ลาบก้อยย่างไรคิดว่า
เอาคือวางสั่นเจ้าอยากกินหยังพี่สาว
ไปกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ
มีคนเลี้ยงไปบ่มีเตะฮะ <laughs> ใครอยากเลี้ยงนะครับ โสดครับผม เสมียนสาวสวย ข้าวมีเป็นโกดัง ใช่ไหมเสี่ยป๊อป
ครับผม
โอ้ ได้ยังกินครับนี่
ลาบก้อยก้อยครับ
ลวกจิ้มครับ เอาแล้วครับ ข้าวมา สองหนุ่มหล่อนะครับ เมื่อคืนเขาก็พาเราไปตะลุยคันนา ไปปักเบ็ด
เมื่อไหร่จะบอกดัง
อันนี้เป็นยังนี่ นี่ก้อย
ลาบก้อยก้อยหางครับ
อันนี้ต้ม โอ้ กินข้าวตั้งถาวรเด้อพี่น้องเด้อ บริษัทตั้งถาวรนี้เขาสุดยอดครับ บริษัทตั้งถาวรนี่เขาก็จะเลี้ยงคนจรจัดอย่างผมอยู่เป็นประจำนะครับ <laughs> ใช่ไหมเสี่ยป๊อป
แซ่บแซ่บครับ อร่อยมาก
ซิมเมืองซิมเมืองซิมต้มเมืองเบงไหนโอ
ร้อนๆครับร้อนๆ
้ อย่าเป่าเด้อล่ะนั่นเป่าจนไหนครับ
อืม
ร้านนี่อยู่ตรงไหนเนี่ย
ปลูกข้างตั้งถาวรครับ
โอ้ข้างบริษัทเลย แล้วข้าวนี่เอามาจากไหน
ข้าวนี่ของบริษัทเองครับ
ของบริษัท
ครับผม ข้าวฟรีครับ กับข้าวไม่มีซื้อกินเอง
สุดยอดครับ ตั้งแต่ผมรู้จักบริษัทนี้มา น่าจะหมดข้าวอยู่ประมาณตันหนึ่งได้หรือมั้งเนาะ มาบ่อยเหลือเกินเนาะ <laughs> ช่างคม เอาละครับ ต่อไปก็สิลุยก่อนละพอกันไหมครับ